สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับรายการเยาวชนนักคิดนะคะ นักประดิษฐ์แล้วก็นักทดลองนะคะ วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมเพลงนันทนาการดีๆนะคะ มาแนะนำนะคะ ก็คือเป็นเพลงมากลางวันเธอนัดให้มากลางคืนนะคะกิ่งเชื่อว่านะคะหลายๆ คนรู้จักเพลงนี้ด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ วันนี้เรามีท่าทางมาประกอบให้ดูด้วยนะคะ เด็กกิ่งจะร้องเพลงนี้ให้ฟังก่อนนะ ว่าเนื้อเพลงจะเป็นแบบไหนนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวัน มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวัน นี่นะคะ เนื้อเพลงมีแค่นี้เองนะคะลูกแล้วก็เราก็สามารถร้องวนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ วันนี้เรามีท่าทางมาประกอบ มากลางวันคือด้านบนนะคะ เธอเป็นคนนัดให้มากลางคืนคือด้านล่างนะคะ เราทำท่าประกอบนะคะ และก็พร้อมที่เราร้องเพลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะมาทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวัน มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวันนะคะ เนื้อเพลงและก็ท่าประกอบนะคะ ก็จะมีแค่นี้นะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมีความพิเศษอีกนิดนึงก็คือเพิ่มเลเวลขึ้นมานะคะ ระดับความยากอีกนิดนึงนะคะ เราจะทำไม่ทำเหมือนคนทั่วไปนะคะ เราจะทำแบบตรงกันข้าม มากลางวันด้านบนใช่ไหมคะ เราจะใช้อีกมือที่ไม่ถนัดนะคะ ชี้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็เธอนัดให้มากลางคืน เราจะชี้กลับหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็กลางคืนก็เป็นกลางวันสลับกันแบบนี้นะคะ สลับกันแบบนี้นะคะ ลองทำดูนะ เด็กกิ่งจะทำให้ดูนะคะ เราจะต้องตั้งสติก่อนนะคะ 1 2 3 มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวัน มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวัน นี่นะคะเกือบลืมไปแล้วนะคะ เราลองไปฝึกทำดูนะคะ ฝึกสมาธินะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ง่ายลูกค้าและก็สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เป็นการเริ่มต้นก่อนที่เข้าสู่บทเรียน เป็นการเริ่มต้นที่จะเข้าสู่กิจกรรมต่างๆนะคะ เพื่อสร้างความตื่นตัวให้กับตัวเองให้เราเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ สามารถเอาไปทำประโยชน์ได้มากมายนะคะ กิ่งหวังว่านะคะกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่ใครหลาย ๆ คนนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับ การรับชมคลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ